ไอเอิร์ธหลายใจด้วยไอเอิร์ธให้พี่ก่อนเว้ยแล้วสักพักเอาพอมีคนให้พี่ใบตองอ้าวเอาพี่ใบตองมีด้วยเหรอโอเคเอาพี่ใบตองด้วย
พี่ใบตองเขาเป็นเพื่อนพี่เอิร์ธ
พี่ใบตองสนิทกับบามี
สนิทมาก
อะไรเนี่ยป้าดูดิ
ใช่เพราะเขาได้เขาไปเรียนร้องเพลงด้วยกันเนาะ
อะไรเนี่ยป้าดูดิ
ใช่ไหม
ผมแสบตาหมดแล้วเนี่ยแสง UV เมื่อกี้เอ้ย
แล้วก็กัดกันตลอดแบบ ใจเย็นจ้ะ
แสงเมื่อกี้ แสงเมื่อกี้ UV น่าจะสูง
น่ารักเลยอ่ะ
แสงเมื่อกี้อะไรวะลืมเนื้อ
เหมือนมัดแกะ เลยอ่ะ
Barefoot in the park นะ
I am hot
ส้นเท้าแตกเกลียด
เหมือนน้องเขาเลยอ่ะ ไหน
ไม่ใช่ส้นเท้าอ่ะแตกทั้งเท้าเลยเรียก
ใคร
ไหน
อย่างนี้ดีกว่า
ใคร
โซ่
ไม่แตก
โอ้ดูนิ้วดิ
โซ่ดูดิ
อ๋อนิ้วนี่ไหมนี่
นี่แหละเขาเรียกว่าเท้าแตกทำไมตัวร้อนอ่ะ
โอ้โหเน็ตถ้าตัวนี้จะเย็นขนาดนั้น
เออตัวเขาเย็นเองโอ้โหทำไมได้เย็นจังเลย
หยุดเดี๋ยวนี้นะครับ หยุดรังแกน้องพาฟันของผม เดี๋ยวนี้
จ้ะ
ท่านชายปานพอคนพูดท่านชายปานกลางลองดิ
ท่านชายปานกลาง
เหมือนผู้หญิงเลย
บาย
นี่
ไม่ได้ท่านชายปานกลางไม่ใช่ลูกโซ่
Forget you I get you
จำได้เลยว่าตอนที่อยู่บ้านเล็ก
โซ่เต้นจีบฉันนี้ดูเลยดิ
ฮะ
วีค2อ่ะ
ตึกตึกโป๊ะตะลึกตึกโป๊ะเลยเลย
ลืมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดู
เอ้ยวีคแรกที่
ป่านนี้คนคงชมเต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว <laughs> เสียง
จ้ะ